Auto resume.
นี่ค่ะ คือจุดหมายปลายทางของเราที่ว่าเราบอกว่าเราจะมา ก็คือ
Auto pause.
มาบินี่นะเขาชะเมานะคะ เป็นร้านกาแฟ ที่เรา โอ้อีฉันเฝ้ารอว่าจะมาให้ถึงให้ได้นะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าสี่แยกพัฒนา ดิฉันปั่นมาประมาณเก้าสิบกว่ากิโลนะคะ แล้วก็นี่ก็คือสี่แยก มาถึงดิฉันก็แทบจะหมดแรง เอาจักรยานห้อย อย่างที่เห็นนะคะ ก็พี่มิชลินเตรียมตัวกลับแล้วค่ะ เพราะว่าสี่โมงครึ่งแล้ว ดิฉันก็ไม่มีไฟหน้ารถด้วย เราจะต้องปั่นจากที่นี่กลับไปที่อำเภอแกลง เอ่อ อีกสามสิบกิโลนะคะ แล้วจากอำเภอแกลงไปสุนทรภู่บ้านดิฉันก็อีกสิบสองกิโลก็ประมาณ ถ้าดิฉันตัดสินใจปั่นกลับถึงบ้านเลย <sighs> ไม่แน่ใจว่าจะไหวไหม สี่สิบกว่ากิโลนะคะ ไฟ ไฟหน้าก็ไม่มีนะคะโอ้ย เรามาไม่ทันนะคะ โปรโมชั่น หกโมงเช้าถึงเที่ยงทุกเมนู ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ บรรยากาศในร้านนะ แล้วก็มาถึงดิฉันก็ครองคนเดียวเลยค่ะ หนึ่งโต๊ะ ชาเขียวเย็นนะคะ กายดม นี่ค่ะ สวยไหมคะ